สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการใช้งานระบบต่ออายุใบอนุญาตทำงานคนต่างด้าว4สัญชาติทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าสู่ระบบเพื่อยื่นคำขอ 1. เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome หรือ Firefox และพิมพ์เว็บไซต์ alien13febrenewal.doe.go.th ค่ะ 2. เลือกประเภทนจบนจ กรอกรหัสผู้ใช้งาน และกรอกรหัสผ่าน 3. ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่อง ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ และกดเข้าสู่ระบบ 4. กดเลือกเมนูยื่นคำขอ 5. เลือกสถานที่ที่ต้องการให้ตรวจสอบเอกสาร โดยสามารถเลือกได้ระหว่างส่วนกลางกรมการจัดหางาน หรือสำนักงานจัดหางานในพื้นที่สถานที่ทำงานค่ะ 6. กรอกเลขประจำตัวคนต่างด้าว และกดตรวจสอบ ระบบจะตรวจสอบข้อมูลแรงงานต่างด้าว และกดถัดไป 7. ตรวจสอบข้อมูลนายจ้างสถานประกอบการ หากไม่ถูกต้องกรุณาติดต่อสำนักงานจัดหางานพื้นที่ เพื่อขอแก้ไขข้อมูล เมื่อนายทะเบียนได้แก้ไขข้อมูลให้ท่านเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดโหลดข้อมูลต่างด้าวใหม่ ระบบจะแสดงข้อมูลที่เป็นปัจจุบันค่ะ 8. เลือกข้อมูลสถานที่ทำงาน 9. ตรวจสอบข้อมูลคนต่างด้าว 10. กรอกข้อมูลคนต่างด้าวเพิ่มเติมตามแบบทบ.1 กรมการปกครอง 11. กรอกข้อมูลหนังสือเดินทาง กรอกข้อมูลการตรวจลงตราหรือการออกวีซ่า หากท่านยังมีข้อมูลไม่ครบถ้วน หรือเอกสารไม่เรียบร้อย ให้กดยื่นเอกสารต่างๆ ในภายหลังค่ะ โดยจะต้องยื่นเอกสารให้ครบถ้วนภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 เท่านั้นนะคะ 12. ตรวจสอบข้อมูลการทำงานสัญญาจ้าง 13. กรอกข้อมูลประกันสุขภาพ หากเป็นประกันสุขภาพกับบริษัทประกันภัยเอกชน ให้กดตรวจสอบข้อมูล ระบบจะเชื่อมต่อข้อมูลให้ท่านอัตโนมัติค่ะ หากเป็นประกันสุขภาพกับสถานพยาบาลภาครัฐ ให้กรอกข้อมูลตามที่ระบบกำหนด และแนบเอกสารให้เรียบร้อย รวมถึงเอกสารการยื่นขึ้นทะเบียนประกันสังคมที่กำลังรอสิทธิประกันสังคมอยู่ด้วยนะคะ 15. หากเป็นประกันสังคม ให้กรอกเลขที่ประกันสังคม แนบเอกสารสำเนาบัตรประกันสังคม หรือสำเนาบัตรชมพู และใบเสร็จรับเงินประกันสังคมเดือนล่าสุด 16. การแนบไฟล์เอกสารของระบบ สามารถแนบได้เฉพาะไฟล์ PDF หรือไฟล์รูปภาพเท่านั้นนะคะ โดยต้องมีขนาดไม่เกิน 5 เมกะไบต์ค่ะ รูปถ่ายคนต่างด้าว โดยรูปถ่ายจะต้องเป็นรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก เห็นหน้าชัดเจน มีพื้นหลังสีขาวเท่านั้นค่ะ สำเนาหนังสือเดินทาง หรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง สำเนาหลักฐานการแสดงการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว หรือวีซ่า หนังสือรับรองการจ้างบต46 กรณีท่านเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาว ท่านจะต้องแนบเอกสารเนมริสบัญชีรายชื่อ จากทางการสปป.ลาวด้วยนะคะ 17. ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมด เมื่อข้อมูลถูกต้องแล้ว ให้ท่านกดยื่นบต50ได้ทันทีค่ะ ระบบจะแสดงสถานะรออนุมัติ ขั้นตอนถัดไป สามารถพิมพ์ใบชำระเงิน และนำไปชำระเงินได้ทุกช่องทางของธนาคารกรุงไทยค่ะ เมื่อท่านชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงใบเสร็จ และใบรับคำขอ ท่านสามารถดาวน์โหลดเอกสารเก็บไว้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถใช้งานระบบต่ออายุใบอนุญาตทำงานคนต่างด้าว4สัญชาติทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ